เป็นวันสุดท้ายที่เราจะอยู่กันที่โรงแรม โนโวเทลสุขุมวิทซอยสี่เนาะก็คือ เป็นวันสุดท้ายที่คุณสามี จะกลับบ้านวันนี้ค่ะ วันนี้วันสุดท้ายของคุณสามี แล้วก็วันสุดท้ายที่เราจะอยู่กันที่กรุงเทพ อืม
Stay here again, huh? You enjoyed Bangkok? You enjoyed Bangkok?
ของฝากของบึ้งเชียงอะไรถ้าใครอยู่โคราชก็จะรู้เนาะเป็นของฝากคือร้านใหญ่ๆโตๆที่เราเขาเรียกว่าอะไรนะกุนเชียง ส่วนนี้เราจะพามาดู บ้านที่เราอยู่เนาะก็คือมาทุกครั้งเราจะต้องมาพักที่บ้านหลังนี้ บ้านเล็กเป็นบ้านหลังเล็กๆ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Sarlena Aus.
อาส่วนวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่เราจะอยู่กันที่โรงแรม โนโวเทลสุขุมวิทซอยสี่เนาะก็คือ เป็นวันสุดท้ายที่คุณสามี จะกลับบ้านวันนี้ค่ะ วันนี้วันสุดท้ายของคุณสามี แล้วก็วันสุดท้ายที่เราจะอยู่กันที่กรุงเทพก็คือ เราจะแยกทางกัน อ่าคุณสามี ออกจากกรุงเทพเพื่อไป airport หกหกโมงเย็นเนาะแต่เราจะออกก่อนคุณสามีค่ะจะก็จะไปประมาณบ่ายสองบ่ายสาม
ส่วนตอนนี้ก็เป็นเวลา ใกล้จะเที่ยงแล้วเนาะเวลาเช็คเอาท์ของพวกเราคือเที่ยงตรงค่ะพอเช็คเอาท์เสร็จแล้วพวกเราก็มาทานอาหารเช้ากันที่คาเฟ่แห่งนี้ค่ะ ซึ่งคาเฟ่แห่งนี้ก็อยู่ที่ สุขุมวิทสี่อยู่ใกล้กับโรงแรมโนโวเทลที่เรา พักอยู่เนาะตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณภายในร้านค่ะ
แล้วเราก็มาอยู่กันที่ร้านอาหารมาทานอาหารเช้ากันค่ะ ก่อนที่จะแยกย้ายกัน กลับบ้านของตัวเอง อูแพนเค้ก
อาหารของเรามาแล้วเราสั่งเป็นกะเพราปลาทอดไข่ดาวเยิ้มๆ แล้วก็มาต่อกันที่ร้านทัตทูมาดูลูกสะใภ้คุณสามีเขา สักลายค่ะ ในร้านนี้เลยเนาะคนก็ค่อนข้างเยอะร้านเขาก็คึกคักอยู่นะ ได้เวลาออกเดินทางกลับบ้านแล้ว จุดมุ่งหมายของเราก็คือไปโคราชค่ะ
เราก็มาอยู่กันที่โคราชแล้วค่ะมาอยู่ที่ปั๊มน้ำมันเนาะก็แวะหาซื้อของฝากแล้วก็เด็กๆก็ หิวอยากกินขนมอยากดื่มน้ำกันก็มาเจอร้านขายชานมเย็นน้ำโปรดที่เซน่าชอบที่สุด
เทลตะเกิล นมชมพูแก้วหนึ่งค่ะ
นี่ค่ะ นมชมพูใส่ อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
Come on then.
ปั๊มน้ำมันตรงนี้ของขายข้างนอกเรียงรายกันเยอะแยะแล้วก็มีแต่น่ากินทั้งนั้นเลย แต่จุดมุ่งหมายที่เราจะไปไม่ใช่พวกของอาหารตรงนี้เนาะก็จะเป็นร้านนี้เองค่ะบึ้งหงีเชียงซึ่งเป็นของฝากของคนโคราชเนาะ พอมาถึงแล้วก็ มาเอาตะกร้าเลยค่ะ เพราะว่าของที่เราจะซื้อเราคิดว่ามันจะค่อนข้างเยอะเนาะถือก็คงถือไม่ไหว บริเวณภายในค่ะ ก็กว้างขวางของขายของฝาก ของบึ้งหมี่เชียงเนาะก็คือมีให้เลือกเยอะมาก ถ้าใครมาโคราช ไม่รู้จะซื้ออะไรไปฝากใครอะไรประมาณนี้มาบึ้งหมี่เชียงนี่คือรับรองไม่มีไม่มีผิดหวังค่ะ ของของของฝากของขนมของกินอะไรเงี้ยคือเยอะมาก เช้าวันต่อมาค่ะ ก็คือวันนี้เป็นวันที่สามเรามาอยู่ มาถึงบ้านแล้วเนาะก็คือของที่เราไปซื้อมาจากอ่า เป็นของฝากที่เรา ซื้อมาจากออสเตรเลียแล้วเอาส่งไปรษณีย์มาเนาะที่ว่ามันถือมาไม่ได้เนาะก็คือ มาถึงบ้านแล้วแล้วก็ เราซื้อของจากอ่าเซเว่นก่อนที่จะกลับเนาะแล้วก็ลงไปซื้อของจากของฝากของบึ้งหมี่เชียงอะไรถ้าใครอยู่โคราชก็จะรู้เนาะเป็นของฝากคือร้านใหญ่ๆโตๆที่เราถ่ายให้ดูเมื่อต้นๆคลิปเนาะ แล้ววันนี้ก็จะพามาเปิดถุงของที่เราซื้อมากัน
นี่เลย นี่เลย ปลายถุงเรียงรายกันอยู่นี่
มาเปิดถุงของจากของฝากของ เมืองโคราชเนาะก็จะเป็นของ บึ้งหมี่เชียงเนี่ยค่ะ ใครอยู่โคราชจะต้องรู้จักแน่ๆของของฝากเป็นร้านใหญ่เลย ได้ถุงนี้มาหนึ่งอย่าง ได้มาหลายอย่างเลย ไอ้ขนมทุเรียน เขาเรียกว่าอะไรนะกุนเชียง ขนมจีนแห้ง เตี๋ยวเรือกึ่งสำเร็จรูปลองซื้อมากินดูมันดูน่ากินเนี่ย แล้วก็พวกพริก มี พริกไข่เค็ม นรกแมงดา นรกปลาย่าง คุกกี้สิงคโปร์ถุงเบอเริ่มถุงนี้ถุงใหญ่มากราคาเก้าสิบบาท แล้วก็มาม่าคลุกรสนี้ ใครไม่เคยกินไปลองนะเราชอบมากก็ชอบต้มโคล้งเราก็เลยชอบนี้เพราะรสชาติจัดจ้าน แล้วก็ขนมไอ้นี่ เขาเรียกอะไรนะ ขนมถังขนมปี๊บ แต่อันนี้เป็น เหมือนช็อกโกแลตข้างในมันจะเป็นช็อกโกแลตไส้ช็อกโกแลตเนาะ ทั้งหมดนี้เป็นของที่ได้มาจากบึ้งหมี่เชียงเอาเหลืออีกอย่างหนึ่ง เส้นหมี่โคราชเอาไว้ผัดหมี่กินกับส้มตำคืออร่อยมาก ส่วนอันนี้เป็นของที่เราเอามาจากออสเตรเลีย ซึ่งเราเอาให้ อืมเพื่อนที่อยู่พัทยาแล้วเรียบร้อยเนาะอันนี้เป็นของแม่ มันตับปลา อันนี้เป็นนะน้ำหอม เราส่งไปรษณีย์มาเขาก็เลยแพ็คมาให้ อืม ซอสสปาเกตตี้สองกระป๋อง สปาเกตตี้ เอาว่ะสปาเกตตี้มาจากออสเตรเลียเราจะเอามาทำให้แม่กินเนาะเราเอามาสองรสมันมีรสซอสคาโบนาร่ากับซอสอ่า โบโลเนส ค่ะและนี่ก็คือของที่เราได้มาเมื่อวานนี้เนาะ ส่วนนี้เราจะพามาดู บ้านที่เราอยู่เนาะก็คือมาทุกครั้งเราจะต้องมาพักที่บ้านหลังนี้บ้านเล็กเป็นบ้านหลังเล็กๆเมื่อก่อน แม่กับ สามีเขาอะเนาะทะเลาะกันแล้วแม่บอกว่าจะมาอยู่บ้านนะพี่พี่สาวเขาก็เลยมาสร้างบ้านอย่างนี้ พอไปประมาณเขาคืนดีกันเขากลับไปอยู่กับสามีเขา บ้านหลังนี้มันก็เลยไม่มีคนอยู่ พอเรามาเมื่อไหร่เราก็จะมาพักที่บ้านหลังนี้คือข้างหน้าค่ะตรงนี้คือบ้านพี่สาวหลังนี้ ส่วนบ้านที่เราอยู่นอนทุกวันคือจะเป็นหลังเล็กหลังนี้ ข้างๆของบ้านพี่สาวเขาก็จะปลูกผัก ไว้กินข้างๆเยอะเลยเนาะนี่ไม่ว่าจะเป็นผักนี่เขาเรียกว่าผักอะไรนะ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์บอกด้วยค่ะนี่ เขาจะเอาไปดองเขาบอกว่ามันอร่อยผักเสี้ยนแล้วไม่แน่ใจว่าเรียกผักอะไรเนาะเพราะเราเราไม่กินเราก็เลยจำไม่ได้ แล้วก็นี่ค่ะมะเขือหืน
แล้วก็อันนี้ เรียกว่าอะไรนะนี่ ดอกกระเจี๊ยบ มีพวกผักบุ้ง พริก แล้วก็โหระพา ตรงนู้นก็จะเป็น กล้วยกล้วยคือ เยอะต้นใหญ่สูงมากกำลังมีลูกอยู่ตรงนั้น ฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นคอกวัวของพี่สาว เมื่อก่อนเขาเลี้ยงวัวเยอะเยอะมากเดี๋ยวนี้ขายไปเหลือ บอกว่าขายไปเหลือห้าตัวหรือว่าไงเนี่ยเนาะ ตรงนี้เลย อยู่ทุกครั้งเวลาที่เรากลับมาเมืองไทยเนาะเราจะมาอยู่ที่นี่ซึ่งเรามาอยู่ได้ครั้งที่ครั้งที่สองเนาะเพราะแม่แม่เพิ่งสร้างเมื่อพศสองพัน ยี่สิบสามเนาะเพราะว่าเรามายี่สิบสี่ห้าน่าจะเป็นพศสองพันยี่สิบสามเนาะเพราะว่าเรามายี่สิบสี่แล้วก็พศยี่สิบห้า มาทุกครั้งก็คือจะมาอยู่บ้านหลังนี้ เราคิดว่าจะอยู่บ้านประมาณสักอ่า อาทิตย์หนึ่งแล้วก็จะกลับ ขึ้นไปสระแก้วไปหา แม่อดีตสามีเราไม่ได้ไปหานะคือลูกสาวเขาอยากไปหาเพราะว่าเขาเติบโตที่นั่นเติบโตที่นั่นเขาก็อยากไปเยี่ยมหาเราก็จะพาเขาไป อยู่ประมาณสามวันเนาะแล้วก็กลับขึ้นไปพัทยาประมาณห้าหกวันแล้วหลังจากนั้นเราก็จะกลับไปออสเตรเลียค่ะค่ะคลิปวิดีโอนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบเนาะที่พาเดินทางจากกรุงเทพมายังโคราชส่วนวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บาย